บทความเรื่องอาชีพนายพราน เพียงก่อสถูปบนเนินทราย บูชาพระพุทธเจ้า ไม่รู้ทุคติเลย หลายกัปจนถึงมรรคผลนิพพาน ปุณณกะปุพพิยะเถราปทานที่ 3 ว่าด้วยผลแห่งการถวายดอกบุญนาค เราเป็นพรานเข้าไปหยั่งลงยังป่าใหญ่ เราได้พบต้นบุญนาคมีดอกบาน จึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ได้เลือกเก็บดอกบุญนาคนั้น เอาแต่ที่มีกลิ่นหอม สวยงามแล้วก่อสถูปบนเนินทราย บูชาแด่พระพุทธเจ้า ในกัปที่ 92 แต่กัปนี้ เราได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ใด ด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา ในกัปที่ 91 แต่กัปนี้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าตโมนุทะ สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ มีพละมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้ว ดังนี้ ทราบว่าท่านพระปุณณกะปุพพิยะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล จบ ปุณณกะปุพพิยะเถราปทาน พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อปทาน เล่ม 8 ภาค 2 หน้าที่ 798